เดินทาง ตะเคนตะเคนวันนี้พระตะเคนลุงตาชิปมาสัมผัส
ปูฤาษีเจ้าแม่ตะเคียน
กับปู่ฤาษี
ซื้อกะตาเด้อ
ที่มาขอ หวยรวยเบอร์เด้อที่ขอนำอันนั้น
เจ้าแม่ตะเคียน
นางตะเคียน
บ้านตะเคียน
แม่ตะเคียน
ขอจงบันดลบันดาลจิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เข้าหน่อยละลงโทรศัพท์ นี่พังหมดแล้วเจ้าแม่
จงมาบอก
พังหมด
ตะเคียน
ลูก
แล้ว
เด้อนี่
หลานให้เด้อลูกหลาน
อยาก ได้ศาลใหม่อยากได้ศาลใหม่อยากได้ศาลเรือนไทยใหม่เจ้าแม่อยากได้ศาลเรือนไทยใหม่นะครับคุณผู้ชมนะครับ
โซ่สัตว์ที่ได้ซื้อ เอาขอน้ำแม่ตะเคียนนี่
สาธุ ครับ
ขอให้ถูกเลขถูก
หวย
ให้ได้แน่นอนเด้อโชคดีให้อยู่
ครับ
มีแห้งเลยแม่นั่งตะเคียนนั่นก็ดีขอ
ไม่ มันมาให้เยี่ยมจะบดมัน
สาธุสาธุ
ให้อยู่
12ที่คุณยิงนอนเต้
สาธุสาธุสาธุเอาเบิ่งเบิ่ง
9
คันเที่ยวใจแท้ๆก็ขอให้
เต้ที่คุณยิงนอนเต้มันบัด12ดอกไหม
เห็น
ขอให้เห็น
1
ขอให้เห็นชัดๆเด้อ
สาธุสาธุไง
5 6
สาธุ
มื้อนี้มาหลาย
เจ้าแม่เอ้ยให้สงสารตาเด้อ
สงสารตาแน่
สงสารโอ้ย
สงสารคุณลุงตาชิปแน่
ดึงตาเจ้า และอยากเปิดเจ้าแม่
แม่นางตะเคียนก็ได้ ได้ก็เลย
อาจุดตู้ให้
แม่ตะเคียนนะครับคุณผู้ชม
คุณหญิงแต่ว่าเจ้าพวกเจ้าของมานะจุดเก้าดอก คุณหญิงคุณอยู่กรุงเทพนะอยู่ในวัง
อ๋อ
เวลานั้นเพิ่นฝัน
ครับ
ว่าให้เอาน้ำเอาขนม มาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนแน่เพิ่นว่าก็
ครับ
เจ้าของนี่เฮือนอยู่หมองนี่
หมอ
ร้านเพิ่นก็อยู่
ครับ
เฮือนหมองนี่
ครับ
ลงจากรถว่าเคยเห็นตาใน
ก็เลยว่า
อ๋อ ครับ
งงเลย
งงเลย
ตาว่าได้ไง ไปรถได้
นี่เดี๋ยวให้ตาเพิ่นมาสัมผัสให้ว่าสิได้ตัวใด นะครับคุณผู้ชมวันนี้
ไป ถูกจังจะติดไว้
เดี๋ยวสิให้เบิ่งตรงที่เป็น รูปฤาษีบ่
ชาวบ้านว่าหน้าตาคล้ายๆกับฤาษี
ใจถูกนะ บ่ต้อง บ่ต้องอันนั้นคิดกันมันติดยาก
เดี๋ยว บ่สาธุเด้อขอเข้าไปได้บ่นี่
ได้
นี่เนาะมองนี่เนาะ
ขออนุญาตนะครั
ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมนะครับตรงนี้เลยนะครับที่ว่า
บ ขออนุญาตนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเป็นรูปฤาษี หน้าตาคล้ายๆฤาษีนะครับ ก็บอกว่าชาวบ้านเห็นตัวเลขอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ เฉลยว่าเป็นเลขอะไรนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมเข้ามาก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะครับคุณผู้ชมต้นตะเคียนนี้ อายุชาวบ้านบอกว่าอายุประมาณ100กว่าปีแล้วนะครับโอ้200ปีแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับบอกว่าตรงนี้อยากได้ ศาลใหม่ดูครับศาล แม่ตะเคียนนะครับผุพังนะครับใครอยาก
ที่น้อง
จะสร้างศาลตรงนี้ก็ทักมาได้นะครับทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ หรือจะโทรมาหาทางช่องคนสุรินทร์ทีวีก็ได้นะครับบอกว่าอยากได้เรือนไทยนะครับ
ช่องนี้ด้วยช่องนี้ด้วย
อ่ะ ทางช่อง
ขอเบอร์
วันใหม่
วันใหม่
เลยขอโชคขอลาภเลย
นะครับ ก็ได้นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
เลขในงวดนี้แล้วมันที่เลยขอให้ถึงแน่นอนเลยเด้อขอให้
เดี๋ยวมาดูคุณตาก่อน
เปิดตีนมวยกับเบิดมวยนี่นี่
ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสาธุเด้อขอให้
สาธุ
อยากได้เงินก็ให้เงินไหลนองเด้อที่รู้ที่จ้าก็ดีแม่นางทอนี่ก็ดีขอให้พ่อพับกับกันเด้
สาธุ สาธุ
อันใดก็ได้ขอให้มีโชคลาภไหลมาเทมาเด้
น่าจะแม่
สาธุ
บาดให้ขอให้ลาภขอให้รวย
บุญเลยเจ้าเอ้ยจะมองจะแม่
ให้ขออยู่ทรงเจียนเย็นธรร
สาธุ
นะผู้เจ้า
มาค้าขึ้นเด้อผู้ขายที่ยื่นขอเขียนเสียงหัวเลย
สาธุ
อะไรมาหาเรียกสุดนี่ก็ขอให้ดังๆเด้อให้มาถึงแน่นอนเลย
ดังกับโม
ให้เขาเมตตาได้เลยเด้
เดียวปล่อย
อ้าวบันสาธุสาธุสาธุเอา
โชคดีไปหาตาอีก
ให้เทียน
เอาไปเสียบ เพิ่นอยากได้เรือนไทยใหม่เนาะ
จ้า
อยากได้เรือนไทยหลังใหม่นะครับคุณผู้ชมหลังนี้ก็ ผุพังหมดแล้วดูสังกะสีเพิ่น
เอาตา
เนาะ
มาได้ยังไง
ตาก็อยากมาชมบารมีแม่ตะเคียนด้วยวันนี้ครับ
สาธุกับแม่ ลงทานมา
ถ้าถูกถ้าอะไรก็จะได้เรือนไทยใหม่เนาะ คุณผู้ชมนะครับ
ขอจะบอก ให้ถูก
นี่แหละเพิ่นมา
ครับ
เพิ่นมา
ครับ
ให้นางจุดธูปมองนี้เพิ่นก็ แม่ตะเคียนเขาเพิ่นก็เข้าเลย
เขาเลย
จ้ะพอมันเข้าบัดนี้แม่ตะเคียนออก พญานาค เขานี่ เพิ่นฮ้อนเพิ่นสิคร้านลงสระ
อ๋อ
เราบ่เคยเห็นเลยเพิ่นบ่อยากมา
อ๋อ
ก็ยังว่าให้
ถามมาเพิ่นประทับร่าง ขนลุก
เพิ่นว่า
สาธุนะครับนี่ดูนะครับ
มนุษย์ใจดำนะพญานาคนะ
นี่เด้อพี่น้องนะครับที่ชมช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับต้องการอยากจะมาร่วมสร้างเรือนไทย คนละเล็กละน้อยเนาะก็โทรมาได้นะครับทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ
แจ้งมาได้ครับแจ้งเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาได้
จะเป็นผลเขาเรียกว่าจะเป็น สื่อกลางให้ แล้วก็จะเป็นสายบุญให้นะครับเพื่อจะได้สร้างเรือนไทยนะครับ
สองช่อง
แล้วก็ช่องวันใหม่ด้วยเนาะ
วันใหม่ออดิโอ
ออดิโอนะครับ
อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับขอฝากด้วย
ครับ
กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามานะครับ
แม่ตะเคียนเอ้ยแม่ตา
เลขตัวนี้เลยบ่
สำคัญ ฮะ
นี่บ่เลขที่เพิ่นให้
จ้าจ้าเลขนี่แหละ
ใช่ไหม
แม่นน่ะ แต่เจ้าของบ่อยู่นี่เจ้าแม่ตะเคียนอ่อนหมู่มงดิงเทนั่น
ฮะ
ไหน
นี่
ยังบ่มีผู้ใดฮู้ดอก
อ๋อเพิ่นบอกมาแล้ว
นะ
นี่แหละเลขสามตัวเลย
เนี่ยตอนนี้มาถ่ายรูปเอ็ม
แมน นี่ครับ
นี่อะไรจะแม่ตะเคียนอ่าน
เลขแม่ตะเคียนนี่
เลขแม่ตะเคียน
เอามาจากบ่
ใช่จ้า
นี่ครับนี่
เพราะลงวังนึงนี่ดิ
อันนี้เลขแม่ตะเคียนจ้า
เลขแม่ตะเคียนนะครับ
ไป
ลง
หก
วัน
ลงใน
ตัวจ้า
น้อย
ตำหนักวังหนึงบ่
เลขหกตัว
เออ
อ่ะซื้อแล้วก็จะได้มาได้ร่วมทำบุญร่วม
โอ้เนาะ
จะได้สร้างเรือนไทยให้เจ้าแม่
ใช่เห็นบ่แม่เห็นบ่
จะได้สร้างเรือนไทยให้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
ตะเคียนจ้า
ใครที่จะร่วมสร้างเรือนไทยแม่ตะเคียนก็ทักมาโทรมาได้นะครับ
ข้างบนน่ะข้างบนน่ะ เนี่ยมันตีบุกเยอะ
ผมทางช่องคนสุรินทร์ทีวีนะครับ แล้วก็ช่องวันใหม่นะครับ
สาธุสาธุสาธ
สาธุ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 เด้อ
ุ
อ่ะจะได้ร่วมสร้างด้วยกัน
ไอ้ดองก็กูดิ้ง
นี่นะครับ
ร่วมสร้าง
สภาพ ศาล
ศาลเรือนไทยด้วยกันนะครับ
แม่ตะเคียนนะครับ ตอนนี้เป็น
นี่เออ
แบบนี้นะครับ
สาธุนี่นำอันมาขอ
อยากได้ชุดสวยอยากได้ ไปสิดะ
อ๋อ
ไปดะนะ
ฮะขอมาขอเพิ่น
เอายายสิดะนะ
มาขอเพิ่นเด้อ
ยายเอาน้ำ
เดี๋ยวจะได้ร่วมสร้างเรือนไทยด้วยกัน ถ้า
เด้เจ้าแม่ตะเคียนลงไป
ออกสามตัวนี่ละหรือว่าผู้ที่อยากจะ
ถ่าย
ร่วมทำบุญ
เนี่ย
นะครับ ร่วมสร้างเรือนไทยก็โทรมาได้นะครับ ทางช่อง คนสุรินทร์ทีวีนะครับโทรมาโทรมาเด้อโทรมานะครับ
เคยถือหลายงวด เขา หลายงวดแล้วได้แล้วศาลหม่องนี้ก็เคยถือหลายงวดแล้วเด้
บ่
ครับ
เพิ่นเคยถือหลายงวดล่ะ
ครับเคยถืออยู่ครับ
โอ้แต่ศาลนี่โบราณแห้งเนาะเก่าแห้งนะครับ
แต่อันนี้สิ
แต่ตัวของยายเป็นสาวโดนอยู่
โอ้ต้นตะเคียนต้นนี้
โอ้ยเกิดมาก็เห็นแล้ว
อายุก็ร้อยแล้วมั้งนี่
เกิดมาก็เห็นแล้ว
นี่นี่นะ
เกิดมาตั้งแต่เป็นน้อยๆก็เห็นเลยบ่ครับ
จ้า ฮอดร้อยกว่าปีแล้ว
นี่ถามยายนี่ยายละยายเราก็สิเกือบแล้วนี่ถามยายแล้วนี่
บ่ โอ้ โอ้
สมหัดจะง่ายขึ้นมากก็เห็นอยู่
เออยายแล้วไล่ยายเราเกิดมาว่าต้นมันใหญ่ส่ำใด
ร้อยกว่าปีแล้ว
ร้อยกว่าปีแล้ว
จ้า
เกิดมาก็เห็นซ้ำนี่เลย
จ้า
อ๋อ
ต้นใหญ่แห้งนอก
ต้นตะเคียน
ถ้าได้ ถ้าว่าเขาถือเลขกันก็สิ
เป็นต้นตะเคียน สองสาม
เฮ็ด
ต้นเลยนะครับสูงมาก
อันนั้นครอบร่างเจ้าแม่ตะเคียนเลยแต่ตัวนี้ก็โบราณอนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ไว้อ๋อ
จ้า
อยากได้หยังแน่นี่เอ้าบอก FC ผมแน่
ทำบุญด้วยกันนะ
อยากได้อะไรบ้าง
ก็ เจ้าแม่ตะเคียนก็อยากได้เรือนไทยจ้ะ
อยากได้อยากได้เรือนไทยใหม่จ้า
อยากได้เรือนไทยใหม่
จ้าอยากได้เรือนไทยอยากได้แบบบ้านสวยๆแล้ว
จ้า ตอนนี้มึงจะเอง
บ้านสวยๆให้เจ้าแม่เนาะ
มีชุด จ้าเพราะว่าตอนนี้ลูกหลานก็เยอะแล้วทีนี้
เอ อเตตอนเต
ครับ
บ้านก็เก่าพังเพ
บ้านก็เก่าพังเนาะ
เจ้าแม่ตะเคียนเอ้ยเนี่ยไอตัวเล็ก
ก็ อยู่กันไม่
อ๋อสาธุสาธุ
ตัวเล็กมากินกับแม่นะ
ตัวเล็กแม่นี่มาให้แล้วเด้อ
ได้ที่
แขวนเสื้อ แขวนเสื้อผ้า อยากได้ตู้ใส่ชุด
อ๋อ อยากได้ตู้ใส่ชุดแม่ตะเคียนด้วยนะครับ
จ้านั่นแหละที่ถูกแล้วซื้อมาถวายก็
เนี่ยไปถูกเนี่ย
หลานเขาก็ซื้อ ชุดเนี่ยชุดสีเขียวมาถวาย
เนี่ยตอนมีชุดตรงเนี้ย
อ๋อครับ
แต่ว่าที่ถวายนั่นที่ชุดเจ้าของถวายก็อยู่ตำหนักปู่ก็ว่ากลัวมันเปียกกลัวมันอะไรแล้วอะไรก็เลยเขาบอกว่าได้เอาไว้ตำหนักปู่ได้เขาว่างั้น
ครับ
นั่นแหละเนี่ย พอเอามาผูกนะเขาดีใจโอ้เขาดีใจ
อ
ตอืนนั้นเอาผ้าสามสีมาผูก
ม อืม
อีเจ้าเนี่ยฝันเห็น ว่าเลขอยู่ในผ้าเขามาดูเขาก็ได้
อืม ถูกเหมือนกันอีกโอ้ยสาธุสาธุนะครับคุณผู้ชม
ถูก
การเรียนรู้ใช่ไหม
ช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
ให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อแม่นางเจ้าตะเคียนเลย
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนเข้าอย่างเดียว
อืม
บ่
พอวันสงกรานต์ก็ว่า ถ้าถูก เดี๋ยวจะมาลำถวายพอ งาน
สงกรานต์ไม่ได้ลำ ไม่ได้เอาชุดมาให้
งานอะไรฮะ
งานบวงสรวง
อืม
ลองลูกเหมือนนะ
อืมครับ
เออฉลอง
ชุด ทีนี้
ลูกเหมือนบ่เขาไม่ได้มาลำถวาย
ไม่ใช่สงกรานต์ว่าจะมารำถวายพอสงกรานต์ไม่ได้รำ
โอ้โอ้
อืม
ก็เลยเชิญไปรำบนบ้องไฟวันนั้น
อ๋อ
เมื่อวันที่เท่าไหร่วันบุญบั้งไฟที่ผ่านมา
เออเออใช่ เออสงกรานต์เขาไม่ได้มาลำก็เลย
ไม่ได้มาลำเขาเลยด่าว่ามนุษย์ใจดำโกหกเก่ง
อืม โกหกเก่งไม่มาลำให้เพิ่น
ใช่ไม่ให้เขาเล่นน้ำเล่นก็เล่นแต่กันเองก็ เนี่ยแห่แห่แล้วก็เอาน้ำพรมแต่ว่าไม่ได้พรมลง
ที่แรกว่าเอาน้ำไป พรมใส่มือล่างเลย
ครับ
เขาบอกไม่ได้ ก็เลย นิมนต์มาเข้าตรงเนี้ยประทับร่างตรงเนี้ยเจ้าแม่ตะเคียนมาทับร่างตรงนี้
อืม
ก็เอาน้ำขมิ้นน้ำหอม
เขาไม่พอใจเขา
มาอาบให้เขา
ครับ
ก็เลยเขาว่าเขาดีใจเขาร้องห่มร้องไห้เขาดีใจ
อืม
ทีนี้พอ อาบให้เสร็จ
ครับ
ปู่พญานาคเข้าอีก เลยก็คลานนั่งเนี่ยจะไปลงสระเนี่ย
อืม
ก็ไม่เคยเห็นเนาะก็กลัว ไอ้เจ้านี่ก็วิ่งหาน้ำเขาบอก
อืม
จะเอาน้ำกะละมังให้เล่นไหม
เขาจะลงกะละมังกะละมังเจ้านี่จะไปวิ่งเอากะละมังบอกไม่ต้อง
จะหากะละมังมาให้เล่นนะเนาะใคร
อืม
กลัวเขา
กลัวถ้ามัน
ครับ
จะคลาน
กั้นไม่ได้มันลงแค่อะไรวะ
เขาคลานเขาจะลงสระนี่ก็เลยพากันกลัวเนาะไม่เคยเห็นพญานาค
เขาจะ มันเขาร้อนอ่ะ
องค์พญานาคเข้าอ่ะ
ครับ
ก็เลยพากันกลัว
อืม ก็อยากสร้างเรือนไทยให้ใหม่อยู่เนาะ
จ้าอยากได้จ้า
จ้า อยากสร้าง
อยากได้
เพราะว่าชาวบ้านก็ทุน
อยากสร้างให้
อืม
ก็มีน้อยก็ถ้าเป็นไปได้ก็
ทุนมีน้อย
อยาก นี่แหละอยากไว้วอนให้
อืม ขอให้ถูกหวยนี่แหละก็จะได้ช่วยกันเนาะ
มาช่วย จ้า
จ้า
หรือว่าใคร
ก็อยากใช่จ้าอย
อยากช่วยก็ทักเข้ามานะครับคุณผู้ชมนะครับ
ากโปรยไปข้างนอกให้เขาถูกเยอะๆเขาจะได้สร้างเรือนไทย
นี่นะครับ เรือนไทย
แต่พูด
ให้
อืมโอ้
ถึงนะ ดัง
อดเลยอด
อืม
เจ้าแม่ตะเคียนเขาไม่อยากดัง
อดบอกเลขสักทีสิอด
ว่าแต่เลขมันจะขึ้นอยู่หม่อง
อืม ไสครับเลขขึ้นอยู่ไสครับ
เลขมันจะขึ้นอยู่หม่อง
มันจะขึ้นอยู่มองหัวพิฆเนศมันจะ
ไส
มองหัวพระพิฆเนศถึงเป็นที่ค่ายเสียนพระนั่นมองหันนะครับ
มีเหมือน ข้าง
บ่
มองตะวันนะครับ
โอ้พาไปผมไปซี้แหน่ผมบ่เห็นครับ
เลขมันสิขึ้นอยู่หันล่ะ
ขึ้นบ่
ครับ
มาเห็นคนแรกเลยบ่นี่
ว่าเคย
เขาจริงไหม
อ๋อ
ขึ้นหลายเทื่อแล้ว
ผมมาน้ำเพิ่นอัน
เนี่ยคนเห็นเนี่ย
ตั้งแต่ปี ก่อนนี่ครับ
อ๋อเห็น
นี่ ที่เป็นเสียนพระนะครับ
ใคร
เนี่ยคนเห็นเนี่ยคนเห็น
นั่นที่เป็น
ไปซี่
อ๋อ
เลข
เบิ่งนะครับไปซี่เบิ่งแหน่มันขึ้น
นี่
เป็นเศียรโอ้นั่น
นั่นเออนะให้
เสียงพระพิฆเนศ
บ่อยากให้เบิ่งเลขนะ
ร่างองค์เออร่างองค์หญิงเพิ่น
หน้าล่างองค์หญิงคน
อ๋อ
เออนั่นร่างองค์หญิงเพิ่น
ไสล่าง
นี่อันนั้นละร่างขององค์หญิง
ไส ไสซี้ให้ผมแหน่
นี่พระพิฆเนศ
ครับ
คือบ่พิฆเนศเนาะ
องค์แต่ว่า จ้า
นั่นละ
โอ
ตัวเลขส่วนมาก้จะออกอยู่ตรงนั้นที่เขาเคยได้แต่ก็
งามใส่ล่ะ
เขาบอกว่าถูกไม่ถูกก็ให้เอาหมากเอาปูมาเลี้ยงเขาด้วยนะ
อ๋อ
คืนเขาก็ให้สำเร็จ
ครับ
แม่เขาได้ไปสัมผัสกันแล้ว
โอ้เป็นเลขหยังครับเห็นที่เห็น
อยากเจ้านะ
ฮะที่เห็นเป็นเลขหยังครับ
มันก็แล้วแต่ผู้ที่ ผู้ใดที่มีโชค
ผู้ใดมีโชคผู้ใดสิเห็นจังซี่บ่
บอกบ่ได้ครับ
อ๋อ
แล้วแต่โชคไผ
หมานไผหมานมัน
เขาว่าเขาเห็นตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวจะส่องตรงนี้ให้ประมาณนาทีหนึ่งนะครับ
กล้องพี่นี่เราชัดเลย
ใส่เอาสิผมเบิ่งเนี่ย ใครเห็นเป็นตัวไหนเนาะ
สัมผัส
ให้ถูกด้วยจ้ะแม่เด้อเพิ่นสิมาได้มาร่วมบุญนำใครดูทางช่อง YouTube นะครับ จะได้มาร่วมบุญด้วยเนาะ
ช่องไหนช่องไหน
แล้วก็โทรมาด้วยนะครับ โทรเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวทางคนสุรินทร์ทีวีนะครับ จะขึ้นช่องไว้ให้นะครับ
มีเจ้าผู้เขาดวงดีเลย
แต่ว่า
แต่เขาว่าพอได้เข้าตัวนี้
อะไรก็เดียว เดี๋ยวเขาจะมอง ไปถามเบิ่งมองห้อยตีนแล้วห้อยตีนอยู่ข้างล่าง เบิ่งห้อย เบิ่งมอง ห้อยตีน
ดูนะครับคุณผู้ชม เอาสังกะสีมุงไว้ เก่าๆนะครับ ดู ผุพังหมดแล้วนะครับ ก็อยากได้ใหม่นะครับ อยากได้เป็นเรือนไทยเนาะ นี่นะครับ
ตาให้ไว้แล้วตามาทำไม ก็คือตาอี
ตาคืออันนั้นนะพระพิฆเนศเนี่ยอันนี้คือไอ้ดั้งอันนี้เพิ่นเนี่ย
ถ้าเบิ่งตะเว้นสูงกว่านี้จะเห็นงามอยู่ตอนนี้มันตะเว้นมันลงแห้งมันอยากมืด
โอ้อยากมืดแล้ว
ให้ว่ามันเรียกรับก็ตัวนาเราเจ้านานี่น้องเจ้า
เห็นมันบังตามาเลขแล้ววันก่อน
ครับเลขตา
บ่ซื้อบ่ต้องกลับ เขาบ่ให้กลับกันยังวะ
มาตกใจเอาตามาทำไม
<laughs> นี่เลขตาเนี่ย
นี่
นี่ครับ
เห็นเมื่อวาน
ฮะ นี่041แล้วก็41เพิ่นให้มาหาอันเพิ่นหนึ่งเพิ่นให้ซื้อขึ้นเนี่ยตัวหนึ่งเพิ่นเลยให้มันเป็น42ครับ นี่คือเลขแม่ตะเคียนเด้อ นี่เลขแม่ตะเคียนนะครับให้6ตัวเลย9 8 7 2 5 6แล้วก็ตัดมาเป็นเลข3ตัวข้างล่างนะครับ คุณผู้ชม เอาไปซื้อเอาเด้อ ใครชอบตัวไหนก็ซื้อเลยเนาะ จะได้มาร่วม สร้างเรือนไทยด้วยกัน นะครับ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ คนละเล็กคนละน้อยก็ได้ละเรือนไทย
อ่อนเด้อ
นะครับ
เจ้าแม่เอ้ยหกตัวอ่อนละเด้อ
สาธุสาธุขอให้ถูก บอกเห็น
ว่ามาโซดแม่เรามาโซดเนาะ
มันอยากได้เรือนไทยเรือนไทย
ให้เพียงแม่
แต่ก่อนน่ะสมัย
อืม
ตั้งแต่หลายปีก่อนที่ผมมาเป็นเขยอยู่นี่ใหม่ๆเนาะ
ครับ
แต่ก่อนน่ะเฮือนของพ่อเฒ่ามันสิเป็นเฮือนสองชั้น
อืม
เวลาผมลงมายามคืน
มัน100 กว่าปีแล้วตา
สิเห็นเลย
สิเป็นผู้หญิง
บ้านคุ้มตะวันตกอ่ะ
เป็น
ครับ
ร้อยกี่ปีเนาะ
ผู้หญิงนุ่งแอนสบายเฉียง
ต้นนี้100 กว่าปีอ๋อไทยครับ
สีชมพู โอ้ยโดนแล้วล่ะหลายสิบปีครับเห็นนี่เพิ่นก็สิมายืนอยู่นี่แต่ก่อนบ่ทันได้มีกำแพงบ่ทันมีหยัง
สิเห็นผู้หญิงเลยบ่ เห็น โอ้ เป็นสไบนุ่งสไบเสียงอยู่นี่เลย
ครับแม่นแบบนั่นล่ะ
โอ
แบบเป็นสีชมพูแล้วก็ทัดดอกไม้
้
เนี่ย
แบบรูปปั้นเลย
เออ
โอ้ครับ
ไอ้กำแพ
ช่วงวันศีล
งเนี่ย
วันศีลเพิ่นสิออกมาให้เห็น
รั้วเนี่ยเขาทำปิดหมดนะ
อ๋อ
แต่เข้าฝันกับหลานเนี่ย
อืม
ว่าให้เปิด ถ้าไม่เปิดไม่รู้ใครจะเป็นไร
อ๋อ ก็เลยเปิดใช่ไหมครับ
ก็เลยเปิดจ้ะ
อ๋อ แต่ก่อนไม่มีกำแพงเข้าตรงนี้
จ้ะเพราะว่าแต่ก่อนประตูเข้ามันอยู่ตรงนี้ไง
อืม ครับ ก็เลยเปิดให้เพิ่น
นี่เขาทำรั้วเขาก็ปิดหมดไปเข้านู่นอ่ะประตูใหญ่นู่น
อืม อืม เพิ่นอยากเดินเข้าเดินออกที่นี่เนาะ
เลยก็ให้
เออ
จ้ะ
เพิ่นอยากเดินเข้าเดินออก
เลยก็ให้เปิดว่าปิด ทางเขา
อืม
ทางนี้ฝัน
ให้เปิดออก
จ้ะ
โอ้ที่มาที่ไปของแม่ตะเคียนนี่มีชื่อตัวนี่
ครับผม
นี่ดิ แม่ตะเคียนโกบ่
ตะเคียนโก้
โก้
โก้แม่ตะเคียนโก้
เทียนโก้ อืม
โอ้แม่ตะเคียนโก้
คันว่าภาษาบ้านเฮาก็ว่าไอ้ต้นแม่นางตะเคียนงาม
สะ
โอ้แม่นางตะเคียนงามโก้นี่เป็นภาษาว่าสวยที่สุด
ครับภาษาอีสานเนาะ ครับแม่น
โก้ภาษาลาว
โอ้หมายถึงว่างามภาษาบ้านเฮาก็ว่างาม
ครับ โก้ แม่ตะเคียนโก้ คือว่าแม่ตะเคียนสวย แม่ตะเคียนสวยงามนะครับคุณผู้ชม
เออแม่นคันภาษา
สายงาม
สะ
อีสานเนาะ
อืม
ผมกลางหมู่บ้าน
ภาษาอีสานเออ
อืม
แต่ตอนนี้ขาด อะไร
สวยงามก็โกรธ
อืม
เนี่ย
แต่ตอนนี้ก็คือขาดนี่แหละขาดศาล
อยากได้ศาลเป็นเรือนไทยเด้อพี่น้อง
ศาลเรือนไทย อยากได้ศาลเป็นเรือนไทยนะครับ
ซอยกันคนละเล็กคนละน้อยเด้อพี่น้อง
อืม
สาธุ
สาธุเด้อใครมีบุญมีบารมีก็มาช่วยกันนะครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ
เจ้าก็จึง
แม่นี้คืออยากได้ที่สุดคือศาลเรือนไทยนะครับเบื้องต้นตะเคียนครับพี่น้อง
จ้า
ต้นตะเคียนยืนต้นนะครับ
มีช่องใด
เอา
นะครับ
อ๋อสุรินทร์ทีวี
ก็
ครับ
แม่นาก้อย
อืม ศาลเด้อ
ไปจอมปลวก
ดี
บ้านตึม
อ๋อบันตึมอ๋อครับอ๋อ
นี่จี้ตุตู้ฮะ
ครับ ผมนี่แหละไปทำอยู่ตรงนั้น
เออ
อยู่ที่ศาลตะเซจอมปลวก แล้วก็จอมปลวกบ้านตรึม
คน
ครับ
มาเพิ่มมาเรื่องว่าไอ้ให้โบดิ้งการโบดิ้งไปอย่างเนี้ยหนูมาจากไหนมาจากงานขาวดำให้โบดิ้งไปงานขาวงานขาวดำ
อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากจะช่วยนะครับอยากจะช่วยทำศาลเรือนไทย นะครับ ก็ให้ติดต่อมานะครับ ทางช่องคนสุรินทร์ทีวีนะครับ ก็จะเป็น สะพานบุญให้นะครับ โทรเข้ามาด้วยครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างล่างให้นะครับ ไว้ข้างล่างให้นะครับ
จ้าโอ้ยเจ้าแม่เอ้ยอ่อนโยนแม่เด้อ
สาธุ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 
มะนาวอันนี้เจ้าอันนี้จะบ้วยปู มะนาวอันนี้เจ้าอันนี้จะบ้วยปูก็ไม่เทิน เจ้าเธอตานี่เทิน
เนาะขอให้ออกสักสามตัวนั่นเนาะ
จ้า
ขอให้ออกเด้อเจ้าแม่เด้อ
สาธุ
สาธุสาธุนะเดี๋ยวจะให้ชมเลขอีกครั้งหนึ่งเลขแม่ตะเคียนอีกครั้งหนึ่งใช่ล่ะเอาโชว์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 ให้ FC ผมเนี่ยโชว์โชว์นะครับนี่ เลขข้างบนเป็นไหมาหกโตเลย987256 987256แล้วก็เพิ่นตัดให้สามตัวนี่เด้อนี่นี่นี่
ตัดเลนสามโต้
ตัดเลนสามตัวนี่ นี่นะครับ ออกสามตัวมานี่ก็เอาละ หรือสิซื้อเลขไทย56ก็ได้ เพิ่นให้มาหกตัวเลยผมก็ตัด
ต้นไม้เขาเห็นเป็น156
ใช่
นั่นเรา
นั่น
บนมุกเห็นมองมูดัง
ไปเบิ่งไหม
ก็เห็นมองตีนน่ะมองฟ้าตีนน่ะหาเขาหกบนไปเดียวเลขหา
อ่ะแค่นี้แหละเนาะแค่นี้แหละนะครับ สรุป
จักตัวใดตัวหนึ่ง
อ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันเนาะทางช่อง YouTube นะครับ ทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวี แล้วก็ช่องน้องใหม่วันใหม่
ออดิโอ
ออดิโอนะครับ คุณผู้ชมก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่เข้ามาติดตามกัน ก็อย่าลืมเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แม่เดี๋ยวสัมผัสเจ้าแม่จังไดเนาะ
บ่เขาสิไปกลับรถแต่เราบอกว่าบ่ต้องให้บ่ต้องกลับ